สวัสดีค่ะทุกคนมาฟังสปอยมินิซีรีส์จีนสนุกๆกันดีกว่า เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ นางเอกกับซูชิงหวานอยู่ในห้องทำงานของเฮ่อหมิงสามีนางเอก นางเอกตั้งใจมาเซอร์ไพรส์เฮ่อหมิง เธอเตรียมของขวัญเป็นเข็มกลัดมูลค่า 20 ล้าน เมื่อได้ยินเสียงคนเดินมาที่หน้าประตู นางเอกกับซูชิงหวานรีบเข้าไปหลบใต้โต๊ะ แล้วก็ต้องเจอเข้ากับเรื่องที่ช็อกมาก เพราะเฮ่อหมิงนั้น เขากอดจูบกับผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามาในห้องทำงาน ทั้งสองทำเรื่องอย่างว่ากันในห้องนี้ ต่อหน้าต่อตานางเอกคนที่เป็นภรรยา นางเอกมองดูภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่บอบช้ำและช็อกมาก เธอกำเข็มกลัดไว้ในมือจนเลือดออก เมื่อสามีของเธอกับหลินเหยียนเคอออกไป นางเอกก็พาซูชิงหวานออกมาจากห้องห้องนั้น ชิงหวานถามนางเอกว่าไม่เป็นไรใช่ไหม นางเอกผลักอีกฝ่ายเข้าไปในรถ ส่วนเธอก็เดินไปนั่งฝั่งคนขับ นางเอกพูดขึ้นมา รถคันนี้มูลค่า 8.32 ล้าน พ่อมอบให้ตอนที่เธอแต่งงานกับเฮ่อหมิง ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยพัง เงินต่างหากที่น่าเชื่อถือได้มากกว่าผู้ชาย นางเอกทิ้งเข็มกลัดลงพื้น ในตอนนั้นเองหลินเหยียนเคอส่งข้อความนัดพบนางเอก นางเอกแสยะยิ้มออกมา ใจกล้าดีนี่นาที่กล้านัดเจอเธอ สองสาวเจอกันที่ร้านกาแฟแห่งหนึ่ง หลินเหยียนเคอตั้งใจมาสาย1 ชั่วโมง เธอบอกว่าเธอต้องอยู่ช่วยเฮ่อหมิงจัดการเรื่องสัญญาให้เสร็จสิ้นก่อน ถึงจะมาได้ต้องขอโทษนางเอกด้วย เธอลืมไปว่านางเอกไม่มีงานทำคงไม่เข้าใจสินะ การนัดเจอกันในครั้งนี้เหมือนนางเอกจะมาคนเดียว แต่ความจริงแล้ว นางเอกแอบติดต่อกับซูชิงหวานผ่านการโทรตลอด ซูชิงหวานเลยได้ยินทุกอย่างและนึกหมั่นไส้หลินเหยียนเคอแทนนางเอก นางเอกมองดูเสื้อผ้าของหลินเหยียนเคอ สไตล์การแต่งตัวของอีกฝ่ายคล้ายๆกับเธอ เฮ่อหมิงคงเอาเสื้อผ้าที่เธอไม่ใส่แล้ว ไปให้หลินเหยียนเคอสินะ นางเอกบอกอีกฝ่าย สุดท้ายก็เป็นได้แค่ของมือสอง หลินเหยียนเคอโกรธมากที่ถูกด่า นางเอกลุกจากเก้าอี้แล้วเดินจากไป หลินเหยียนเคอตะโกนพูดกับนางเอก ถ้านางเอกไม่ได้รักเฮ่อหมิงก็ควรปล่อยเขาไป นางเอกบอกว่าไม่ต้องกังวลไปหรอก เฮ่อหมิงนอกใจเธอ เธอต้องหย่าอย่างแน่นอน ในตอนนั้นเอง เฮ่อหมิงได้เดินเข้ามาในร้าน เขาตกใจที่เห็นนางเอกอยู่กับหลินเหยียนเคอ เขาถามนางเอกมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง หลินเหยียนเคอเป็นคนตอบแทน เธอบอกว่าเธอเจอกับนางเอกที่นี่โดยบังเอิญ เฮ่อหมิงบอกให้นางเอกอธิบายมา นางเอกบอกว่าคนที่ควรอธิบายเป็นเขาต่างหาก ลืมไปแล้วหรือเปล่าว่าใครที่ทำให้เขามีทุกวันนี้ได้ เฮ่อหมิงตอบว่าเขายอมรับ ครอบครัวของเขาล้มละลายในปีนั้น นางเอกซึ่งเป็นลูกสาวของตระกูลซ่งได้เข้ามาช่วยเขา แต่นางเอกแยกตัวออกมาจากตระกูลซ่งนานแล้ว สุดท้ายเขาก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่ดี นางเอกถามเขา เขาเคยคิดที่จะเลิกกับเธอหรอ เฮ่อหมิงบอกว่าทั้งหมดเป็นเพราะนางเอก เธอมักหยิบยกอดีตขึ้นมาทวงบุญคุณ เป็นเธอที่บังคับให้เขาต้องมีคนอื่น นางเอกบอกว่าในที่สุดเขาก็พูดความในใจออกมา พวกเราหย่ากันเถอะ เฮ่อหมิงบอกนางเอก คิดว่าเขาจะง้อเธอหรือไง เขาเพิ่งเซ็นสัญญาร่วมมือกับ CE Group บริษัทของเขากำลังจะเข้าสู่ตลาด ถ้าหากนางเอกต้องการหย่า อย่ามาเสียใจทีหลังก็แล้วกัน นางเอกยิ้มออกมาบอกว่าเขาเยี่ยมมาก ถ้างั้นเอาเสื้อผ้าที่เธอซื้อให้คืนมาด้วย เฮ่อหมิงถามนางเอกหมายความว่าไง นางเอกบอกว่าเสื้อผ้าของเขา เธอให้นักออกแบบชั้นนำตัดให้ คนธรรมดาทั่วไปไม่สามารถซื้อได้ เฮ่อหมิงเลยถอดเสื้อผ้าออกให้นางเอกกลางร้านกาแฟ เขาพูดขึ้นมา ใครอยากจะใส่เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งไม่มีแบรนด์กัน นางเอกพูดต่อ นาฬิกาข้อมือมูลค่า 28 ล้านนั่นด้วยเป็นของเธอเหมือนกัน เฮ่อหมิงถอดให้นางเอก แล้วบอกก็แค่ของเลียนแบบ มีพนักงานเสิร์ฟคนหนึ่งเดินผ่านมา นางเอกจึงเอานาฬิกาเรือนนั้นให้พนักงานคนนั้นไป เธอบอกพนักงานเสิร์ฟว่า แม้จะไปขายมือสอง นาฬิกาเรือนนี้ก็จะมีมูลค่า 10 ล้าน เฮ่อหมิงได้ยินเขาอึ้งไป ถามนางเอกจะทำอะไรกันแน่ นางเอกสะบัดแขนออกจากมือของเขา พูดกับเขาว่า เธอให้ของขวัญกับคนแปลกหน้ามันแปลกตรงไหน อีกทั้งพนักงานเสิร์ฟยังรู้วิธีขอบคุณเธอ แล้วเขาล่ะ เธอช่วยเขาไว้มากมาย แต่เขากลับตอบแทนเธอด้วยการนอกใจ พูดจบนางเอกก็เดินจากไป ลินเหยียนเคอบอกเฮ่อหมิงอย่าไปใส่ใจนางเอกเลย เฮ่อหมิงผลักเธอออกแล้วพูดออกมาว่า เขาเตือนเธอแล้วให้รู้จักพื้นที่ของตัวเอง ลินเหยียนเคอมองเฮ่อหมิงเดินจากไปด้วยความโกรธ นางเอกนำรูปของเธอกับเฮ่อหมิงมาเผาไฟ เธอสัญญากับตัวเองว่า เธอจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยมอบให้เขากลับคืนมาให้หมด ในตอนนั้นเอง ลูกน้องเดินเข้ามาบอกนางเอกว่า นางเฮ่อต้องการให้นางเอกกลับไปที่บ้านเพื่อทานอาหารเย็นคืนพรุ่งนี้ นางเอกสยะยิ้มออกมาบอกว่าได้ แม่ของเฮ่อหมิงซึ่งก็คือนางเฮ่อสนับสนุนเฮ่อหมิงกับหลินเหยียนเคอ เธอจึงเกลียดนางเอกมาก ดังนั้นตอนที่นางเอกกลับถึงบ้าน เห็นนางเฮ่อกับหลินเหยียนเคออยู่ด้วยกัน นางเอกจึงถูกทั้งสองคนพูดจาถากถางใส่ นางเฮ่อยังบอกให้หลินเหยียนเคอย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านตระกูลเฮ่อ นางเอกจึงถามขึ้นมาว่าทำไม หรือเพราะตระกูลเฮ่อจะล้มละลายอีกครั้ง คราวนี้จะหาทางเกาะผู้หญิงคนไหนอีกล่ะ นางเฮ่อโมโหนางเอกมากที่พูดจาแบบนี้ จนรู้สึกเหมือนจะเป็นลม ลินเหยียนเคอต้องประคองอีกฝ่าย ในตอนนั้นเฮ่อหมิงกลับเข้ามาในบ้านพอดี หลินเหยียนเคอบอกนางเอกว่า นางเอกควรเรียนรู้มารยาทการเคารพแม่สามีบ้าง เฮ่อหมิงพูดขึ้นมา ให้นางเอกเรียนรู้มารยาทเคารพแม่สามี ก็เหมือนกับให้หมูปีนต้นไม้นั่นแหละ เฮ่อหมิงออกคำสั่งให้นางเอกขอโทษแม่เขาเดี๋ยวนี้ นางเอกตอบว่าไม่ เป็นแม่เขาที่หาเรื่องเธอก่อน เฮ่อหมิงบอกนางเอกหยุดสร้างปัญหาให้เขาได้แล้ว ถ้าเขาหย่ากับเธอจริงๆ เธอจะไม่มีแม้แต่ที่อยู่อาศัย นางเอกบอกเขาว่าลองดูสิ เธอน่าสงสารขนาดนั้นเลยหรอ นางเอกหยิบเอกสารในกระเป๋าออกมาให้เขาดู เป็นเอกสารเกี่ยวกับทรัพย์สินการหย่าร้าง เธอจะได้ส่วนแบ่งจากเขาครึ่งหนึ่ง เฮ่อหมิงถามนางเอกทำไมเขาต้องแบ่งให้เธอด้วย นางเอกบอกว่า เพราะเธอใช้ทรัพยากรและคนของเธอเพื่อช่วยให้เขากลับมาร่ำรวยอีกครั้ง การแบ่งทรัพย์สินครึ่งหนึ่งก็เป็นเรื่องปกติ เฮ่อหมิงบอกว่าไม่มีทาง เขาเพิ่งเข้าร่วมกับ CE จะหย่าไม่ได้ นางเอกพูดขึ้นมา เพราะ CE ทำให้พวกเราหย่ากันไม่ได้ แต่เธอมีวิธี ก็แค่ยกเลิกความร่วมมือนี้ นางเอกยกโทรศัพท์ขึ้นมาบอกปลายสายว่า เธอต้องการพิจารณาความร่วมมือกับเฮอซื่อกรุ๊ป เฮ่อหมิงบอกให้นางเอกหยุดทำตัวหยิ่งผยองได้แล้ว CE เป็นบริษัทแบบไหน เธอไม่รู้หรือไง ในตอนนั้นเองมีสายจาก CE โทรเข้าหาเฮ่อหมิง บอกเขาว่า CE จำเป็นต้องทบทวนการร่วมมือกับเฮอซื่อกรุ๊ป เฮ่อหมิงมองนางเอกด้วยสายตาตกใจ เขาถามเธอ เธอเป็นใครกันแน่ ไม่น่าแปลกเลยที่เธออยากหย่ากับเขา ปรากฏว่าตอนนี้เธอแอบมีความสัมพันธ์กับคนของ CE สินะ นางเอกเหนื่อยใจที่จะคุยกับเขา เธอจึงเดินหนี เฮ่อหมิงใช้แขนดักทางนางเอกไว้ บอกว่าเขาจะให้โอกาสเธออีกครั้ง อย่าทำให้เขาอารมณ์เสีย ถ้าไม่มีเขา เธอก็จะไม่เหลืออะไร นางเอกมองเขาด้วยสายตาโกรธแค้น เธอผลักแขนเขาออกแล้วเดินจากไป เฮ่อหมิงวิ่งตามนางเอกบอกเธอว่า เขาขอโทษ ยกโทษให้เขาด้วย เขาไม่อยากหย่ากับเธอจริงๆ เขาคิดเสมอที่เขามีวันนี้ได้ ทุกอย่างเป็นเพราะเธอ นางเอกพูดขึ้นมา เธอตาบอดจริงๆที่ตกหลุมรักเขา ข้อตกลงการหย่าร้างจะมีขึ้นในอีก3 วัน เขาต้องเซ็นให้เธอ เพราะไม่อย่างนั้น เธอจะทำให้ตระกูลของเขาล้มละลาย เฮ่อหมิงถอนหายใจออกมา วันต่อมานางเอกอยู่กับชิงหวาน นางเอกกำลังหงุดหงิดเพราะเฮ่อหมิง เอาแต่กระหน่ำโทรหาเธอ จนในที่สุดนางเอกก็ต้องกดรับสายเขา เขาพูดประโยคแรกคือขอให้นางเอกยกโทษให้ นางเอกจึงบอกเขาว่า เธอจะส่งรูปถ่ายไปให้แล้วลองตัดสินใจก่อน พอพูดจบนางเอกก็กดวางสายทันที ชิงหวานถามนางเอกว่ารูปอะไร เมื่อนางเอกเอาให้ดู มันคือรูปอัลตราซาวด์ของการตั้งครรภ์ ชิงหวานถามนางเอกว่าท้องหรอ นางเอกบอกว่าไม่ใช่ของเธอ เป็นของหลินเหยียนเคอต่างหาก ย้อนกลับไปประมาณสัปดาห์ก่อน นางเอกนัดพบหลินเหยียนเคอที่ร้านกาแฟ หลินเหยียนเคอเอาผลตรวจการตั้งครรภ์ของเธอให้นางเอกดู นางเอกยิ้มออกมา หลินเหยียนเคอบอกนางเอก เธอรู้ เฮ่อหมิงยังมีความรู้สึกกับนางเอกอยู่ แต่ว่าตอนนี้เธอท้อง นางเอกก็ควรจะสละตำแหน่งคุณนายเฮ่อให้เธอได้แล้ว ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบัน ชิงหวานนึกโมโหแทนนางเอกบอกนางเอกว่า นางเอกจะปล่อยให้เรื่องง่ายๆ ไม่ทำอะไรเลยหรอ นางเอกบอกว่าเธอจะทำอะไรได้ คงต้องเฉยๆไปก่อน แต่ไม่ต้องกังวล นางเอกกระซิบบางอย่างให้ชิงหวานฟัง ชิงหวานตกใจ เพราะเรื่องที่เธอได้ยินนั้น คือเฮ่อหมิงมีอสุจิที่อ่อนแอ เป็นไปได้ยากมากที่เขาจะมีลูก ในที่สุดเฮ่อหมิงก็ยอมเซ็นใบหย่าให้นางเอก เขาบอกนางเอกว่าอย่าคิดว่าเขาไม่เหลืออะไรให้เธอ บ้านพักหลังนี้จะเป็นของเธอ ชิงหวานพูดตัดหน้าขึ้นมา บ้านหลังนี้มันเป็นของนางเอกตั้งแต่แรก เขากำลังพูดอะไรอยู่ เฮ่อหมิงเกลียดชิงหวานที่เข้ามาสอด ชิงหวานจึงบอกเขาว่า เขาสามารถไปโรงพยาบาลเพื่อพบจิตแพทย์ได้นะ หากมีเวลา เฮ่อหมิงก็ยิ่งโมโห เมื่อเฮ่อหมิงเดินจากไป ชิงหวานขอโทรศัพท์จากนางเอก เธอจะประกาศให้คนทั้งโลกได้รู้ว่านางเอกโสดแล้ว แต่ชิงหวานกลับเห็นโพสต์ของหลินเหยียนเคอที่ประกาศตนว่า ตอนนี้ตัวเองได้เป็นคุณนายเฮ่อแล้ว นางเอกมองดูโพสต์นั่นแล้วยิ้มออกมา เย็นของวันนี้หลินเหยียนเคอย้ายเข้าบ้านตระกูลเฮ่อ นางเฮ่อต้อนรับลูกสะใภ้คนใหม่ด้วยความยินดี นางเอกกับชิงหวานก็มาที่นี่ เฮ่อหมิงถามนางเอกว่ามาทำไม ครอบครัวของเขาไม่ต้อนรับเธอ นางเอกพูดขึ้นมา บ้านหลังนี้เป็นของตระกูลเฮ่อที่ไหน ใบแจ้งหนี้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านระบุว่าเป็นของเธอชัดๆ เฮ่อหมิงหยิบไปดูด้วยความตกใจ เขาพูดขึ้นมาก็แค่เฟอร์นิเจอร์ในบ้านจะเป็นอะไรนักหนา นางเอกบอกเขาจะไม่เป็นไรได้ยังไง ก็เฟอร์นิเจอร์ในบ้านหลังนี้ เธอเป็นคนซื้อทั้งหมด ตอนที่ตระกูลเฮ่อล้มละลาย เฟอร์นิเจอร์ถูกขายออกไปทั้งหมด เป็นเธอที่ซื้อพวกมันเข้ามาใหม่ มูลค่าตั้งหลายล้าน เธอไม่ยอมขาดทุนหรอกนะ ชิงหวานเรียกพนักงานขนย้ายเข้ามา บอกให้เอาเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดออกมาจากบ้านหลังนี้ พนักงานพวกนั้นรีบทำงานตามสั่งทันที เฮ่อหมิงกับแม่ของเขามองสถานการณ์ตรงหน้าด้วยสายตาตกตะลึง พนักงานขนย้ายคนหนึ่งเดินมาบอกนางเอกว่าโคมไฟคริสตัลที่แขวนอยู่บนเพดานมันพังเอาไปด้วยหรือไม่ นางเอกเข้าไปดู เธอบอกว่านางเฮ่อเป็นคนทำมันพัง เพราะฉะนั้นต้องชดใช้และห้ามต่อรองราคาด้วย นางเฮ่อถึงกับพูดไม่ออก ลินเหยียนเคอบอกให้นางเอกใจกว้างหน่อย ทำแบบนี้กับผู้อาวุโสได้ยังไง ถึงยังไงก็เคยเป็นแม่สามีมาก่อน นางเอกบอกว่ามันช่วยไม่ได้ ถ้าหากอยากจะโทษใครสักคนหนึ่ง ก็ต้องโทษหลินเหยียนเคอที่โพสต์ประกาศตัวเองว่าเป็นคุณนายเฮ่อคนใหม่ ทำให้เธออารมณ์เสียขึ้นมา หลินเหยียนเคออยากจะด่านางเอก แต่ก็พูดไม่ออก ระหว่างที่นั่งรถกลับ ชิงหวานบอกนางเอก ในที่สุดเราก็สามารถเชิดหน้าชูตาขึ้นมาได้แล้ว นางเอกบอกว่ามันก็แค่เรื่องเล็กๆ ประเด็นสำคัญยังมีเรื่องโครงการของเธอที่ร่วมมือกับเฮอซื่อกรุ๊ป ชิงหวานถามนางเอกว่าจะเอายังไงต่อ นางเอกบอกว่าเธออยากเล่นเกมต่ออีกสักหน่อย แต่ตอนนี้เธออยากได้นักออกแบบมือดี ชิงหวานบอกนางเอกว่าจะหาให้ วันต่อมาสองสาวมารอนักออกแบบคนนั้น เขามีชื่อว่ากู้ฉือ นางเอกตกใจไม่น้อยที่เป็นเขา เพราะกู้ฉือคนนี้คือคนที่ตามจีบเธอมา4 ปี ในตอนที่เรียนอยู่มหาวิทยาลัย ชิงหวานบอกนางเอกว่าตาบอดที่ไม่เลือกคนนี้ นางเอกบอกให้เพื่อนหยุดพูดได้แล้ว นางเอกถามกู้ฉือ เขาคือดีไซเนอร์ที่นัดกับพวกเธอในวันนี้ใช่ไหม กู้ฉือตอบว่าเปล่า พอดีเพื่อนเขาคนนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพนิดหน่อย ก็เลยยกโปรเจกต์นี้ให้เขา ชิงหวานไม่เชื่อ กู้ฉือรับงานนี้ เพราะอยากมาเจอนางเอกมากกว่าใช่ไหม นางเอกไม่อยากขายหน้ามากกว่านี้ เธอจึงไล่ให้เพื่อนไปห้องน้ำ จากนั้นเอ่ยปากขอโทษกู้ฉือ เพื่อนเธอคนนี้เป็นแบบนี้ตลอด กู้ฉือบอกนางเอกว่าไม่เป็นไร จากนั้นเขาได้หยิบถุงอาหารเช้ามาให้นางเอก พูดขึ้นมาว่าตอนสมัยเรียนเขาจำได้ เธอชอบทานอาหารเช้าที่ร้านนี้ตลอด นางเอกนึกอะไรดีๆออก เธอจึงพูดขึ้นมาว่า เขาสนใจไปบ้านเธอไหม กู้ฉือแสดงสีหน้าตกใจออกมา เย็นวันนี้ระหว่างที่นางเอกกับชิงหวานนั่งอยู่ในบ้าน เฮ่อหมิงเข้ามาหาเรื่องนางเอก เขาถามนางเอกเป็นเพราะเธอใช่ไหม หุ้นส่วนถึงยกเลิกความร่วมมือกับเขาไปเกือบทั้งหมด นางเอกบอกเขาเกี่ยวอะไรกับเธอด้วย เฮ่อหมิงพูดกับนางเอก ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ คนพวกนั้นจะยกเลิกความร่วมมือกับเขาได้ยังไง นางเอกบอกว่าเป็นไปได้ไหม ความสามารถของเขาไม่ถึง ทำธุรกิจไม่เป็น ก่อนหน้านี้ที่ตระกูลของเขาล้มละลาย ก็เป็นเพราะความสามารถของเขาที่บริหารงานทำให้เกิดอุบัติเหตุทางวิศวกรรมร้ายแรง จะยังมีบริษัทไหนยินดีร่วมมือกับเขาอีก ก่อนหน้านี้ที่บริษัทพวกนั้นยอมร่วมมือทำธุรกิจกับเขา เป็นเพราะชื่อของเธอต่างหากที่ไปขอร้องแทนเขา ตอนนี้พวกเราหย่าร้างกันแล้ว คนแบบเขาจะทำอะไรได้อีก เฮ่อหมิงง้างมือขึ้นมาจะตบหน้านางเอก แต่กู้ฉือมาได้ทันและช่วยนางเอกไว้ ผลักเฮ่อหมิงออก เฮ่อหมิงพูดขึ้นมา ถึงว่านางเอกพยายามอย่างหนักที่จะหย่ากับเขา เป็นเพราะตอนนี้เธอเจอผู้ชายคนใหม่แล้วสินะ กู้ฉือบอกให้เฮ่อหมิงพูดจาให้เกียรตินางเอกด้วย เฮ่อหมิงบอกว่านางเอกคงพยายามเรียกร้องความสนใจจากเขา เลยเอาผู้ชายคนนี้มาแทน นางเอกหัวเราะออกมาจะบ้าหรือไง เขาไม่มีค่าให้เธอทำแบบนั้น เฮ่อหมิงบอกนางเอกว่าไม่ต้องห่วง หลังจากนี้บริษัทของเขาจะฟื้นตัว เพราะเขาจะร่วมงานกับซีอี นางเอกบอกเขา เธอขอให้เขาประสบความสำเร็จก็แล้วกัน วันต่อมาระหว่างอยู่ในบริษัท ชิงหวานถามนางเอก เมื่อไหร่จะยกเลิกความร่วมมือกับเฮอซื่อกรุ๊ป นางเอกบอกว่าไม่ต้องรีบร้อน ไม่ใช่ว่าเฮ่อหมิงอยากพลิกสถานการณ์หรอ เขาจะต้องทุ่มเงินทั้งหมด ลงทุนในโปรเจกต์นี้อย่างแน่นอน ชิงหวานบอกนางเอกว่านางเอกเก่งมาก ที่คาดเดาการทำงานของเฮ่อหมิงออก ลูกน้องนำรายงานผลประกอบการของเฮอซื่อกรุ๊ปมาให้นางเอกดู นางเอกเปิดอ่านมองดูผลประกอบการในเดือนนี้แล้วบอกว่าไม่เลวเลย ลดลงถึง 80% มากกว่าที่เธอคาดไว้2เท่า ชิงหวานบอกนางเอก หลินเหยียนเคอโพสต์เยาะเย้ยนางเอกอีกแล้ว ดูเหมือนว่ายายนี่จะใช้เงินของเฮ่อหมิงมือเติบ นางเอกบอกว่าในเมื่อหลินเหยียนเคออยากเข้าสู่ตระกูลที่ร่ำรวย เพราะฉะนั้นเธอจะปล่อยให้อีกฝ่ายฝันหวานอีกสักพัก แล้วค่อยทำลายมันในตอนที่หลินเหยียนเคอมีความสุขมากที่สุด นางเอกบอกลูกน้องเชิญหุ้นส่วนทั้งหมดของซีอีมาทานข้าวด้วยกัน ในเวลาต่อมานางเอกจึงมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งจองไว้ ชิงหวานพูดกับนางเอก เธออยากรู้จริงๆ ถ้าเฮ่อหมิงรู้ตัวตนที่แท้จริงของนางเอก เขาจะมีสีหน้ายังไง นางเอกบอกว่าเธอเองก็อยากรู้ เขาจะทำให้ตัวเองอับอายได้ขนาดไหน นางเอกเดินเข้าไปในห้องอาหาร หุ้นส่วนเกือบทั้งหมดกำลังนั่งคุยกัน แต่พวกเขาปฏิบัติกับเฮ่อหมิงไม่ดีเท่าไหร่ เพราะอีกฝ่ายเพิ่งเลิกกับนางเอก ลินเหยียนเคอกลัวเฮ่อหมิงจะทำงานเสีย เธอจึงเดินไปรินเหล้าให้กับผู้บริหารพวกนั้น คุณหมิงลุกจากโต๊ะอาหารเชิญนางเอกมานั่ง แต่นางเอกปฏิเสธบอกเขาว่าไม่เป็นไร เฮ่อหมิงหันมาเห็นนางเอก แปลกใจนางเอกมาที่นี่ทำไม เขาเดินไปหาเธอถามนางเอก มาดูเขาเป็นตัวตลกใช่ไหม นางเอกบอกว่าเรื่องของเธอ เฮ่อหมิงบอกให้นางเอกกลับไปซะ ที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่นางเอกจะมาได้ เพราะเป็นการประชุมระหว่างผู้บริหารของ CE นางเอกถามเขา เขาไม่รู้เลยเหรอว่า ใครเป็นคนจัดงานนี้ เฮ่อหมิงบอกว่าประธานของ CE ไง หลินเหยียนเคอเดินมาบอกเฮ่อหมิง กลับไปคุยกับผู้บริหารคนอื่นเถอะ เดี๋ยวทางนางเอกเธอจัดการเอง หลินเหยียนเคอด่าทอนางเอก ที่นางเอกมาปรากฏตัวที่นี่ ซ้ำยังใส่ร้ายนางเอก ทำเหมือนว่านางเอกผลักเธอล้ม ตั้งใจทำให้เธอแท้งลูก นางเอกยืนนิ่งไม่สะทกสะท้าน เฮ่อหมิงรีบเข้ามาพยุงหลินเหยียนเคอ แล้วด่าทอนางเอกบอกว่า นางเอกจะทำร้ายลูกของเขา เขาจะให้ประธาน CE จัดการเธอ ผู้บริหารคนอื่นที่อยู่ในงานเลี้ยงต่างพากันหัวเราะเยาะเขา ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ ว่าเขาไม่รู้ว่าประธาน CE คือใคร ทั้งที่ประธานคนนั้นนอนอยู่บนเตียงกับเขาทุกวัน เฮ่อหมิงถามทุกคนหมายความว่าไง มีคนบอกว่านางเอกนั่นแหละคือประธาน CE เฮ่อหมิงตกใจมาก นางเอกประกาศบอกทุกคนว่านับตั้งแต่นี้เธอจะยกเลิกความร่วมมือกับเฮ่อซื่อกรุ๊ป นางเอกหันไปมองเฮ่อหมิงบอกเขาว่า เขาคงไม่สามารถพลิกสถานการณ์ขึ้นมาได้แล้วล่ะ พูดจบนางเอกก็เดินกลับไปที่รถ เฮ่อหมิงไล่ตามนางเอกบอกเธอว่าเขาขอโทษ เขารู้ว่าเขาผิด เขาไตร่ตรองทุกอย่างแล้ว เพื่อขอให้เธอยกโทษให้ เขาจะให้หลินเหยียนเคอไปเอาเด็กออก ไม่เพียงเท่านั้น ยังจะจัดการให้หลินเหยียนเคอออกจากบ้านของเขาโดยเร็วที่สุด นางเอกบอกว่าเขาเลวมาก ไม่รู้จักสำนึกเลยแม้แต่น้อย เฮ่อหมิงจับมือของนางเอกมาตบหน้าเขา เธอจะตบจะตีจะดุด่าว่ากล่าวเขายังไงก็ได้ แต่ได้โปรดกลับมาหาเขาเถอะ นางเอกเอามือออกจากการเกาะกุมของเขา เธอบอกเขาว่า เธอไม่มีวันกลับไปหาเขา และเธอมีคนรักใหม่แล้ว นางเอกเคาะกระจกรถ กู้ฉือที่นั่งอยู่ข้างในลดกระจกลง นางเอกบอกเฮ่อหมิงว่า ตอนอยู่มหาวิทยาลัย กู้ฉือตามจีบเธอ4 ปีก่อนหน้านี้ เธอตาบอดเลือกเขา แต่ตอนนี้เธอตาสว่างแล้ว เธอจะกลับไปหากู้ฉือ แล้วหากเขากล้ามารบกวนเธออีก เขาจะไม่ใช่แค่ล้มละลาย แต่จะสูญเสียมากกว่านั้น นางเอกบอกลาเฮ่อหมิง ระหว่างอยู่ในรถ กู้ฉือถามนางเอก ที่เธอบอกว่าจะหันมาคบกับเขาเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นางเอกบอกเขาว่าไม่แน่นอน เขายังทำคะแนนได้ไม่ถึงเป้าที่เธอตั้งไว้ กู้ฉือบอกว่าสงสัยเขาคงต้องตั้งใจทำคะแนนให้มากกว่านี้แล้ว กู้ฉือกับนางเอกกลับมาที่บ้านของนางเอก มีนักข่าวมารอสัมภาษณ์พวกเขา นักข่าวพวกนั้นถามนางเอกว่านางเอกนอกใจสามีจริงหรือเปล่า และยังไม่บอกตัวตนที่แท้จริงของเธอกับเขา นางเอกสงสัยมีข่าวพวกนี้ออกมาได้ยังไง นักข่าวคนหนึ่งถามนางเอกเรื่องระหว่างนางเอกกับกู้ฉือจริงหรือเปล่า นางเอกแสยะยิ้มออกมา จากนั้นเธอกับกู้ฉือก็เข้าไปในบ้าน นางเอกเจ็บใจมาก ดูซิว่าเธอจะเอาคืนเฮ่อหมิงยังไง นางเอกโทรหาทีมงานของเธอ แล้วบอกให้พวกเขาเอาเทรนด์ของเธอลงเดี๋ยวนี้ เมื่อทีมงานพวกนั้นเช็คพวกเขาถามนางเอกว่า ไม่ใช่นางเอกเอาออกแล้วหรอ นางเอกสงสัยเธอยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ กู้ฉือเดินมาบอกนางเอกว่า เขาพอมีเส้นสายอยู่บ้าง นางเอกนึกขอบคุณเขา เธอเรียกเขาเข้ามาใกล้ๆ จากนั้นก็ดึงเขาเข้ามาจูบ เล่นเอาเฮ่อหมิงตกใจไปแทบไม่เป็น นอกจากนี้แล้วยังมีเทรนด์อื่นขึ้นแทนของนางเอก นั่นก็คือเรื่องของเฮ่อหมิงกับหลินเหยียนเคอคบชู้กัน รวมถึงหลินเหยียนเคอไปทำแท้งเด็ก เฮ่อหมิงพยายามแก้ไขสถานการณ์แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ หลินเหยียนเคอวันๆก็ใช้แต่เงินของเขา เขาโมโหเธอมาก จนถึงขนาดลงมือทุบตีให้เธอแท้ง เรื่องนี้รู้ถึงหูของนางเอกในเวลาต่อมา หลินเหยียนเคอพักอยู่ในโรงพยาบาล นางเอกจึงหอบอาหารเสริมมาให้ ชิงหวานถามนางเอก ทำไมต้องใจดีกับผู้หญิงคนนั้นด้วย นางเอกบอกว่าศัตรูของศัตรูก็คือมิตร มาเริ่มการแสดงกันเถอะ หลินเหยียนเคอถามนางเอก มาทำอะไรที่นี่ นางเอกวางยาบำรุงไว้ที่โต๊ะข้างเตียง เธอบอกว่าพวกเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน ต่างล้วนถูกเฮ่อหมิงหลอกลวง หลินเหยียนเคอไม่คิดเลยว่าเธอทำเลวกับนางเอกขนาดนี้ แต่นางเอกยังใจดีกับเธอ นางเอกบอกว่าพวกเรามาร่วมมือกันทำลายเฮ่อหมิงเถอะ หลินเหยียนเคอบอกนางเอก เธอมีวิธีหนึ่ง จากนั้นก็กระซิบแผนให้นางเอกฟัง หลินเหยียนเคอมาหาเฮ่อหมิงในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาล เธอแสดงท่าทีสำนึกผิดขอโทษเขา เธอบอกเขาว่า เธอไม่ควรใช้เงินฟุ่มเฟือย และทำเรื่องที่ไม่ควร เฮ่อหมิงบอกเธอว่าตอนนี้เขาล้มละลายแล้ว ไม่มีเงิน แต่ถ้าหากเธอยอมช่วยเขา พวกเราก็ยังพอมีโอกาสบ้าง ขอเพียงเธอไปขายตัวให้ชายแก่พวกนั้น เขาก็จะได้เงินลงทุนก้อนหนึ่งเพื่อฟื้นตัว หลินเหยียนเคอบอกว่าได้ เธอยอมทำตามที่เขาบอกทุกอย่าง แต่เธอมีวิธีหาเงินให้เขาได้เร็วกว่านั้น หลินเหยียนเคอกระซิบแผนการให้เฮ่อหมิงฟัง เฮ่อหมิงเห็นด้วยกับวิธีการของเธอ จากนั้นหลินเหยียนเคอก็มารายงานผลให้นางเอกฟัง ตอนนี้เฮ่อหมิงวิ่งวุ่น ยืมเงินจากเจ้าหนี้นอกระบบในร้านอาหาร เพื่อมาลงทุนกับโปรเจกต์ที่ไม่มีวันเป็นจริง นางเอกถามเขายืมเงินได้ยังไง เขาไม่มีของที่ใช้ค้ำประกันสักหน่อย หลินเหยียนเคอบอกว่ามีสิ เขามีบ้านหลังหนึ่งที่พ่อทิ้งไว้ให้ นางเอกได้ยินตกใจมาก เธอรีบบึ่งไปที่นั่นทันที นางเอกเปิดประตูเข้าไปในบ้านหลังนั้น เธอบอกเฮ่อหมิง เขาจะใช้ที่นี่เป็นหลักค้ำประกันเงินกู้ของเขาไม่ได้ พ่อของเขาอุตส่าห์ใช้ทั้งชีวิต ปกป้องบ้านหลังนี้ไว้ให้เขา เฮ่อหมิงถามนางเอก ทำไมเขาจะทำไม่ได้ บ้านหลังนี้เป็นของเขา มันเรื่องของเขา นางเอกเตือนเขาแล้วในเมื่อเขาไม่ฟัง เธอก็จะไม่พูดอีก เฮ่อหมิงลงนามในสัญญาเงินกู้ ในเวลาต่อมา เฮ่อหมิงก็ได้รับรู้ว่า โปรเจกต์ที่เขาวาดฝันไว้ไม่มีวันเป็นจริง เงินที่เขาลงทุนลงไปเสียเปล่า เจ้าหนี้นอกระบบตามทวงหนี้เขา เขายังถูกจับในข้อหาปล่อยข่าวลือทำให้นางเอกเสียหาย และยักยอกทรัพย์ เฮ่อหมิงไม่คิดเลยว่าทั้งหมดนี้จะเป็นแผนการของนางเอกที่ตั้งใจเอาคืนเขา นางเอกบอกเขาว่าตาของเธอบอดที่หลงรักเขามาตลอด 20 ปี เฮ่อหมิงถูกตำรวจพาตัวไป กู้ฉือก็คุกเข่าขอนางเอกแต่งงาน จากนี้เขาจะเป็นคนดูแลนางเอกเอง